สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มคณะผู้จัดทำจะมานำเสนอโครงการเรื่อง เครื่องแจ้งเตือนค่าวิกฤต PM 2.5 และอุณหภูมิสำหรับผู้ที่ทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดก็มีดังนี้นะครับ 1. บอร์ด Arduino Uno ใช้ในการควบคุมเซ็นเซอร์ PMS 7003 G7 DHT22 RGB LCD และไซเรนนะครับ 2. เซ็นเซอร์ PMS 7003 G7 ใช้ในการตรวจจับฝุ่น PM 2.5 นะครับ 3. เซ็นเซอร์ DHT22 ใช้ในการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ 4. หลอด RGB ชนิดแคโทด แสดงสีของค่ามาตรฐาน PM 2.5 นะครับ 5. หน้าจอ LCD แสดงข้อความที่เป็นค่าฝุ่น PM 2.5 และอุณหภูมิ ข้อ 6 ลำโพงไซเรน 12 โวลต์ DC ใช้แจ้งเตือนค่าฝุ่น PM 2.5 กับค่าอุณหภูมิ 7. แผงโซลาร์เซลล์ 12 โวลต์ ใช้ในการสะสมพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อนำมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ 8. แบตเตอรี่ 12 โวลต์ ใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับบอร์ด Arduino และเซ็นเซอร์ และอุปกรณ์อื่นๆ 9. Solar Charger ใช้เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อโซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่ และลำโพงไซเรนเข้ามาทำงานด้วยกัน 10. รีเลย์ ใช้ในการควบคุมการปิดเปิดไซเรนกับไฟ LED สีแดง 11. ไฟ LED สีแดง แจ้งเตือนเป็นแบบแสงคู่กับลำโพงไซเรนนะครับ ส่วนหลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับ ก็คือ 1. เมื่อความเข้มข้นของฝุ่น PM 2.5 มีปริมาณ 0-25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ไฟ RGB จะแสดงไฟสถานะเป็นสีน้ำเงิน หมายถึงอากาศดีมาก 26-37 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะแสดงเป็นสีเขียว หมายถึงอากาศดี 38-50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะแสดงเป็นสีเหลือง หมายถึงปานกลาง 51-90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะแสดงเป็นสีส้ม หมายถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 91 ขึ้นไปไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะแสดงเป็นสีส้ม หมายถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ โดยจะแสดงค่า PM 2.5 ออกทางหน้าจอ LCD มีหน่วยเป็นไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และเมื่อมีค่าฝุ่นถึง 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รีเลย์จะสั่งให้ลำโพงไซเรนส่งเสียงดังขึ้นพร้อมกับไฟ LED สีแดง ที่กระพริบไปพร้อมกันระยะหนึ่งแล้วดับไป และจะดังขึ้นมาใหม่ก็ต่อเมื่อค่ายังสูงอยู่ แต่ถ้าค่าต่ำกว่า 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เมื่อครบเวลา
5
นาทีลำโพงไซเรนกับไฟ LED จะไม่ติด 2. ส่วนอุณหภูมิจะวัดด้วยเซ็นเซอร์ DHT22 เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนจะแสดงค่าของอุณหภูมิณตอนนั้นเป็นองศาเซลเซียส แสดงในหน้าจอ LCD และเมื่ออุณหภูมิถึง 40 องศาเซลเซียส รีเลย์จะสั่งให้ลำโพงไซเรนส่งเสียงดังขึ้นเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ไม่เหมือน PM 2.5 พร้อมกับไฟ LED สีแดงที่กระพริบไปพร้อมกันระยะหนึ่งแล้วดับไป และจะดังขึ้นมาใหม่ก็ต่อเมื่อค่ายังสูงอยู่ แต่ถ้าค่าต่ำกว่า 40 องศาเซลเซียส เมื่อครบเวลา
5
นาทีลำโพงไซเรนกับไฟ LED จะไม่ติดนะครับ
คณะผู้จัดทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ